น นี่วันนี้พาให้ดูสถานที่ ต้องให้แบบวุฒิเห็นแบบกว้างๆอ่ะ ไม่รู้นะ หรือว่าต้องไปอยู่ตรง <laughs> ข้างบนเลย สวัสดีทุกคน ให้ดูความยิ่งใหญ่ อลังการ สุดอลังการ หมุนเลยหมุนเลย ให้เขาลองไฟให้ดูได้ไหม มีคนมายัง จะได้อัดไปด้วย โชว์ไฟนี่เขาบอกโชว์ไฟ เดี๋ยวโชว์ไฟให้ดู ใหญ่มาก ตอนนี้เขากำลังจะโชว์ไฟ ไม่ต้องใช้ organize เลย <laughs> มีทุกอย่าง โอเค อ๋อ ข้างในลึกเขาก็มีด้วยไง ไฟเยอะมาก อ๋อโอเคค่ะ สุดยอด มี follow ด้วย ไม่ได้พูดอะไรเลย <laughs> มีไมค์อันหนึ่งไหมให้เมย์พูดให้หน่อยก็ได้ พี่เป็นตัว standby พี่ช็อกอยู่ ดีไหม ลองถ่ายรูปหน่อยดิ คือกล้องแนทก็ได้ พี่จะได้ test กับตากล้องว่าแสงมันหน้า ตอนที่ follow ส่องอ่ะ มันจ้าไปไหม สว่างเลยอ่ะ มันจะไม่แบบเขียวเหมือนที่เราแบบเคยทำไง
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็วันนี้ก็พามาดู <laughs> พามาดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ครูนิดหน่อยก็กำลัง
อลังไหม ลองถ่ายไว้หน่อย เป็นรูปอ่ะ
ทดลองอยู่ว่าบนเวทีจะเป็นยังไง
พี่อยากรู้ว่าสีมันประมาณไหน
บอกเลยว่าอลังการมากนะทุกคน ให้ทุกคนได้ดูกัน
โอเค
มีไก่แล้วก็มีแบบไก่
แล้วถ้านุ้งแบบอยู่ข้างบนแล้วถ่าย
เป็นไงสวยใช่ไหมคะ
แบบที่นี่หน่อยต้องการได้ปะแบบที่มันแบบกว้างเราจะได้รู้ด้วยว่า
ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ได้นะคะแล้วก็
มันกว้างแค่ไหนเล่นวาย
รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม ใครซื้อบัตรแล้วบ้าง
นี่ ใครมาแล้วบ้างเตรียมตัวเจอกัน
เสียง
จัดเต็มงานสุดยิ่งใหญ่ น่าจะในรอบหลาย ใหญ่ที่สุดที่นี่หน่อยสร้างตัวมาละ แล้วก็ไม่รู้จะใหญ่แบบนี้ได้อีกหรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้อยากทำบ่อยๆนะ
ใครยังไม่มีบัตรนะคะรีบซื้อเลย
ถ้ากว้างตัวจะเล็กปะ
รีบซื้อเลยนะคะตอนนี้
ถ้าพี่ขยับมาตรงนี้
รอบนี้คือใหญ่ที่สุดที่พี่หน่อยเคยจัดมาเลยนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้กัน
เล็กไป
นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆของเรานะคะ
นี่
ทุกคนเห็นป่าวว่าอลังการมากอะ
โอเค
พี่หน่อยจัดเต็มมากๆนะคะ
ไม่ drop เลยใช่ไหม
รอบนี้
ยังสว่างอยู่ใช่ไหม นี่ให้ทุกคนดูการเตรียมงานของเราจริงๆ คือไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆคิดจะทำว่าไม่ใช่นะพวกนี้คือเตรียมยิ่งใหญ่ ต้องเตรียมต้องซ้อมต้อง test ทุกอย่าง ใครลงเตรียมพบกับความยิ่งใหญ่นี้
พี่หน่อยทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีทุกคนใครซื้อบัตรแล้วรีบซื้อเลยนะก่อนราคามันจะขึ้นไปกว่านี้ไม่ใช่ขึ้นเพราะอะไรนะขึ้นเพราะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ในห้องประชุมเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ต้องเพิ่ม
มันใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
เพิ่มตอนนี้แหละใช่ จะขึ้นตอนนี้เลยให้จบไป เดี๋ยวขอดู โอเค
ไม่ drop เลย
โอเคโอเคดีมากเลย นี่เรา test เลยว่าถ้าถ่ายรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงไม่ใช่มานั่ง test หน้างานนะไม่ใช่นะ
อืม
เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูที่ไหนอีก เราก็ไปดูเลยได้ก็ได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปดูหน้างานข้างหน้าไหมโอเคเดี๋ยวยูบอกให้เขาพาเราไปเลยก็ได้ เดี๋ยวไลฟ์ไปด้วย เอาข้างหน้าไม่ได้โอเคโอเค พาไปดูห้อง VIP โอเคโอเคพามาดูหลังเวทีต้องบอกเขาหน่อย
ไปค่ะไป
มาบอกเขาหน่อยเดี๋ยวขอไปดูห้องเมื่อกี้แป๊บนึง
ได้
โหคุณนี่ exclusive นะห้องนี้ไม่ได้เปิดให้เราไลฟ์หรือให้เราดูได้คุณรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหน
เมย์พูดอยู่
พี่ตูนเพิ่งมาจัดคอนเสิร์ตไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้วเพิ่งมาจัดคอนเสิร์ตที่เนี่ยตูนบอดี้สแลมอ่ะ ห้องเดียวกัน คอนที่เดียวกันเลย เดี๋ยวเขาพาไปดู
ไปค่ะทุกคน เราจะพาไปดูห้อง Exclusive มากๆ
นี่ได้ทุกคนได้เข้ามาหลังเวทีของที่จัดคอนเสิร์ตนะเนี่ย
ปกติเขาเป็นแต่แบบศิลปินเนาะเป็น feel <laughs> เป็น
แล้วเขาไม่ให้เข้านะเขาไม่ให้ไลฟ์เราขอเขานะ
feel แบบศิลปินอย่างเงี้ย
เขาน่ารักมาก
Exclusive สุดๆนะคะ ทุกคนใครยังไม่มีบัตรรีบเลย
อ่า
ห้องนี้เป็นห้องหญิงนะครับผม
อ่าดู
มันจะเล็กกว่าฝั่งนู้นนิดนึงต่างกันก็คือฝั่งห้องหญิงจะมีห้องน้ำจะไม่มีโถฉี่ผู้ชาย
นี่เหมือนไหม โอเค อ๋อนี่
แต่ลูกค้าสามารถเป็นเองได้เลยครับว่าจะแยกจัดการกันได้
โอเคเป็นไงใครที่ลง VIP นะบัตร Business อะได้นิดหน่อยแต่งหน้าห้องนี้ไงแต่งหน้าแต่งตัวห้องนี้คุณจะแยกอยู่โซนหลังเวทีเลยแล้วออกไปเวทีพร้อมกัน
อืม โอ้คือก็ได้มานั่งดูพี่หน่อยข้างหลังด้วยใช่ไหมว่าเตรียมงานยังไงสุดยอดมากทุกคน
โอ้โห ใช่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  ได้มันอยู่ข้างหลังเลยใครลงพวก First Class Business อะได้อยู่ข้างหลังเวทีมีอีกห้องนึง
อืม
แล้วก็ออกไปพร้อมกันโอ้โห
สุดยอด สุดปัง
ถ้าคุณไม่
เออ
เช่าห้องประชุมนี้คุณจะไม่ได้เข้ามาแบบนี้นะ
อ่ะไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปต่อ
นี่มีห้องหนึ่งห้องใหญ่ นี่คือหลังเวทีจริงๆที่เขาแบบจัดคอนเสิร์ตจัดงาน คือแบบนี้เลยห้องที่นี่ดีมากโคตรดีดีมากๆ
เหมือนเซเลบอะ
ใช่ไหม
<laughs> เหมือนแบบ
<laughs> ถ่ายไหมนะถ่ายเบื้องหลังก็ได้ กล้องเยอะไปหมดตอนนี้ กล้องไฟเยอะไปหมด
แบบศิลปินซ้อมขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ย
เออ นี่นี่นี่
อันนี้ห้องใหญ่ใช่ไหม
นี่อีกห้องหนึ่งอันนี้ห้องใหญ่ ห้องใหญ่
แหม
แล้วเขาทำดีจริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าบางคนว่าเอ้ยมีห้องแค่นี้แล้วแบบห้องน้ำนี่พามาดูห้องน้ำด้วยถึงจุดที่พามาดูห้องน้ำแล้วไม่มันว้าวอ่ะมีห้องแต่งตัวแยก แล้วมีห้องน้ำที่ไม่ใช่ห้องน้ำแบบห้องเดียวอ่ะ5-6 ห้องอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันอ่า
ในห้องเตรียมตัว คุณดู มีห้องอาบน้ำด้วยเฮ้ย ที่นี่มันดีอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ สุดปังนะ อันนี้คือสำหรับ
ใช่ VIP
อันนี้สำหรับ VIP นะคะทุกคน
Business First Class เขาก็แบบเดี๋ยวพี่ก็มาทักทายกันไปกันมาตอนเตรียมงานตอนเช้า
ใครซื้อบัตร First Class สุดยอดอะได้มานั่งอยู่กับพี่หน่อยแบบว่าตรงนี้เลย
จริงคุณจะทำยังไงถึงจะได้นะเข้าห้องนี้หรอ
<laughs> เออใช่
ถ้าคุณไม่เช่าหอประชุมแบบนิดหน่อยอ่ะ คุณจะได้มาข้างในนี้ปะ
ปกติเราดูได้แต่คอนเสิร์ตนะแบบว่าเห็นเบื้องหลังอะไรอย่างนั้นนะ
ให้คุณแบบใช่ให้คุณ feeling เลยว่า ฉันเป็นเจ้าของ คุณเหมือนคุณกำลังเป็นเจ้าของงานคุณได้รับ feeling นั้นเลยอะว่าคุณคือคนจดโอเคได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาบอกว่าพาไปดูข้างล่างแล้วก็ได้เลยครับ
โอเค
ไปค่ะ
ข้างล่างครับ เดี๋ยวมีข้างล่างอีก
เออจริงๆนะพี่หน่อยใครจะได้มาดูแบบนี้เนาะ
คุณคิดดูดิถ้าคุณไม่เช่าแบบนี้หน่อยเนี่ย ถ้าคุณไม่มีงานที่ใหญ่ขนาดเนี้ยคุณจะได้เข้ามาหรอ
อืม
แล้วคุณจะได้เห็นเบื้องหลังทั้งหมดนี่หรอแล้วคนทำคอนเสิร์ตเขาไม่ทำอยู่แล้วเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจำเป็นไงแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราอยากให้ลูกศิษย์เป็นแบบเราอะ
ใช่ อืม อืม
คุณก็ต้อง feeling เลยอย่าไปรู้สึกบางคนไปรู้สึกว่าแบบโหมันไกลตัวฉันมากใช่ไหมล่ะลงละครที่จัดงานมันรู้สึกมันไกลตัวมันไม่ไกลแล้วเนี่ยเดินเข้ามาเลย
<laughs>
<laughs> แต่ก่อนนี่ไหนก็เป็นนะอ่ะใช่แต่ก่อนเมย์ก็เป็นมาแล้วว่า
แต่จริง ใช่ มันรู้สึกไกลไง
เออมันรู้สึกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ใช่เรื่องของฉัน
ใช่มันแบบว่า
มันเป็นไปแล้วตอนเนี้ย
นึกถึงแต่ว่าต้องเป็นคอนเสิร์ตเท่านั้นอะไรเงี้ย
ใช่ดาราศิลปินเท่านั้น
สุดปังมากทุกคน
ก็จ่ายเงินไปจบ
ถึงบอกใครอยากเข้ามาเจอแบบนี้นะอยากมาดูแบบนี้ทุกคนบัตร
<laughs> ให้เมย์ดูเอง
First Class นะคะยังพอเหลือที่ว่างอยู่นิดๆหน่อยๆ
จริงจริงจริง business คนลงเยอะมากเพราะมันได้ไม่กี่ที่เพราะว่ามันมีจำกัดไงห้องแล้วก็ได้อยู่แถวหน้าเอ้ยเดี๋ยวพามาดูแถวหน้า
รีบมารีบมา คุ้มมากนะทุกคน มันคุ้มมากจริงๆนะทุกคน
นี่คือหลังเวทีเห็นไหมคุณเห็นเชือกพวกนี้ไหมเชือกที่เขาดึงฉากอ่ะ นี่อ่ะคือลงละครเขาทำแบบนี้อ่ะ
อืม
ทุกอย่างมันเลยแบบ perfect มาก
อ๋อเวลาเปลี่ยนคอนใช่ไหมเปลี่ยนฉากในคอน
ครับเรา ไปดูอีก
ได้ค่ะ
ด้านล่าง
โอเคได้ค่ะ
ได้
สุด exclusive สุดๆตอนนี้
ไปดู ดีอ่ะถ้าเขาให้ดูด้วย โอ้โหนี่
ไปค่ะทุกคนเราจะไปดูเห็นไหมที่แบบนี้เราไม่มีทางได้เห็นแน่นอนในชีวิตเราอะ
<laughs> ขำอะ
<laughs> อยู่เฉยๆไม่มีทางจะได้เห็นแน่นอน
เนาะ
ไปดูกันนะคะ
ด้านล่างเวทีนะ
ที่เวลาคุณเห็นศิลปินเขาแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ซ่อนๆอยู่ใต้เวทีอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่
นี้ก็จะเป็นจุดที่เตรียมไว้สำหรับทานอาหารนะครับของทีมงาน
อ๋อโอเคโอเค อันตรงออกไปมันเป็นอะไรอะ ทางเข้า
ด้านหน้าโรงละครนะที่เราเดินก่อนที่เราจะ
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
เดินเข้ามา
โอเค
ไปค่ะทุกคน
นี่
อืม ไม่ใช่ใครก็เข้าได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวตอนวันงาน
โอ้โห
ทางทีมผม
ห้องเขาเยอะมากเลย
<laughs>
โอ้โห
อลังมาก
อ๋อนี่ก็ทานอาหารได้ใช่ไหม
ใช้สำหรับเป็น
อันนี้ส่วนมากจะเป็นทีมงาน
ห้อง ทีมงานครับผม
เออ organize อะไรอย่าง
อื
อาหาร
งี้ใช่ไหม
ม
เครื่องดื่มห้ามเหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกัน
ห้ามรับประทานอาหารเหมือนกัน
อ๋อ ดีอะดีทำสเกลแบบคอนเสิร์ตใหญ่เลยอะพวกแบบ Impact มันก็เป็นอย่างเงี้ยพวก Impact
จริง เออ
ไม่ใช่
ส่วนมากเขาใช้เป็นห้องทีมงาน
ข้างหน้าข้างหน้าทางข้างหน้าอันนี้อีกห้องหนึ่งไงสำหรับแบบ
ทางเข้าตรงนี้
organize อะไรอย่างเงี้ย ห้องเหลือนะ
ยิ่งใหญ่
ทีมงานนี้ก็ได้ครับเตรียมของเตรียมอะไรเผื่อ
ห้องทีมงาน
ดีอะ
ว่าเพราะว่าทางนี้จะมันจะเป็นทางที่เชื่อมหน้าโรงละครง่าย
เพราะส่วนมากตรงนี้จะเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ
อือหือ
คือคุยกับข้างล่างข้างบนเลยประมาณนั้นส่วน
อ๋อ
อืม
มากที่เห็นเขาใช้กัน
เพราะปกติถ้าเป็นโรงแรมที่เราจัดกันมาตลอด ทีมงานไม่มีที่อยู่เลยนะ
ใช่
จริงเขาต้องมาอยู่แบบตรงแบบตรงที่จอดรถอ่ะ
เออ
พี่ก็ต้องซื้อห้องแยกเพื่อเตรียมตัว
ถ้าเป็นที่นี่จะมีที่นอนสบายเลยครับ
ไปค่ะ
มี
แบบหลับได้เลยครับ
เออสุดยอด
สุดปังมากทุกคน
เออเรางงกันหมด
ส่วนจุดนี้ครับเป็นจุดทานข้าวสำหรับทีมงานอย่างที่แจ้งครับข้างบนนี้จะทานไม่ได้ในห้องทานไม่ได้
อ่าโอเค โอเค
เหมือนคอนเสิร์ตไหมทุกคน
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาหารขอเป็นอาหารกล่องนะครับจะเป็นพวก
โอเค
cooking ไม่ได้ง่ายๆ
โอเคโอเค
เหมือนคอนเสิร์ตไหมทุกคน
เราก็ เออเหมือนเนาะที่เราชอบดู
<laughs> เหมือนนะ
ที่เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วเขาก็เตรียมงานกันตรงนี้
อืม
เออ มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ใครลงแล้วโคตรคุ้มคุ้มไม่มีทางจ่ายเงินแค่หลักพันแล้วได้ขนาดนี้เพราะนี่ไหนจ่ายไปหลายแสนมาก
<laughs>
<laughs> กว่าจะได้แบบนี้อ่ะแค่มาดูก็คุ้มแล้ว
ส่วนนี้ก็คือทางขึ้นไฮดรอลิกที่เมื่อกี้ผ่านนะ
อ๋อ โอเคโอเคนี่โอ้โห
จะเดินไปทางนี้ได้เลย อย่างสมมติว่าเราเปิดตัวคิวได้เราทานข้าวอะไรตรงนี้ได้เลยแล้วก็ดองลิฟต์ลงเดินขึ้นตรงนี้ได้
อ๋อ โอ้โห
ยิ่งใหญ่มาก
ตายแล้ว ใช่ใช่ใช่
ขนลุกนะทุกคน
แต่ไม่พาดูอันนี้เป็นแบบเซอร์ไพรส์อันนี้ไม่พาเข้าไปดู
ใช่อันนี้ห้ามอันนี้เราเก็บไว้ก่อน
ใช่
ใครอยากรู้ว่าต้องมานะทุกคน
<laughs> ดีนะ อยู่เลยอยู่เลย เอาทีมงานเหลือน้อย
<laughs>
<laughs> มีเขาไปบวชอยู่คนหนึ่ง <laughs> โอเค ได้ค่ะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจบกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะออกด้านหน้าแล้วคนจะเยอะนิดนึง
โอเค
ประตูนี้ก็จะเป็น ทั้งเข้าทั้งออกครับ
อ๋อโอเค
ถ้าทีมงานก็ขึ้นลิฟต์มาก็เข้าทางนี้ได้เลย
เข้าทางนี้ก็ได้ แล้วค่อยขึ้นไปข้างบนอ๋อโอเค
ใช่ขึ้นบนเวทีก็ทางนี้ส่วนมากทีมงาน
โอเค โอเค
จะมากินข้าวขึ้นเวที
พี่หน่อย
โอเคเดี๋ยวเราจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเราให้ดูความลับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแค่นี้คุณก็คุ้มละ ดูฟรีด้วยนะเนี่ยนี่หนึ่งต้องจ่ายตั้งกี่แสนเนี่ยเพื่อให้ได้มาตรงเนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ลงรีบไปลงก่อนที่ราคามันจะขึ้นไปกว่านี้เพราะมาดูแล้วน่าจะต้องเติมอีกเยอะมาก
เพราะมันไปแน่มันขึ้นแน่นอนมันไปแน่นอน
<laughs> โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย